วันนี้เรามี challenge ที่น่าตื่นเต้นรอเราอยู่ มันเป็นการเสี่ยงโชค จะมีอาหารแบบสุ่มรอเราอยู่ใต้ฝา และต้องสุ่มการ์ดเพื่อบอกภารกิจของเธอ จะมีของอร่อย และก็น่าขยะแขยง เอาล่ะ ใครจะเป็นผู้ชนะนะ มาดูกันเลย ว้าว อะไรอยู่ข้างในนะ
Oh.
เธอได้กลิ่นไหมอะ รู้สึกหรือเปล่า โอ้ยพอสักที เอาไม่นะ ในนั้นมีแมลงสาบอะ หยุดตื่นตระหนก มาดูกันว่าใครได้อะไรบ้าง ฉันต้องเลีย ฉันได้กินสิ่งนี้ โอ้ยนี่มันน่ากลัว ฮะ ฉันรอดแล้ว งั้นก็มานี่สิ ฉันจับมันไม่ได้ สำเร็จแล้ว เธอทำอะไรลงไปอะเจน ฮะ เธอทำแบบนั้นกับมันทำไม น่าสงสาร ทีนี้ก็แค่ต้องเลีย ไม่มีอะไรแปลกใหม่ ฉันทำเสร็จแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี ฉันแปลงร่างเป็นหมอ มาทำให้มันฟื้นคืนชีพกันเถอะ เอาล่ะ ชาร์จพลัง มาดูชีพจรกัน โอ้ไม่ มันไม่รอดแล้ว ไหน อีกทีนึง อุ๊ย ดูเหมือนฉันจะทำเกินไปแล้ว ไม่นะ เธอฆ่ามัน ไหน ฉันต้องชิมมัน นี่มันน่าขยะแขยงสุดๆเลย แย่บริตนี่อย่าร้อง เอาล่ะ มันคืออะไรในรอบนี้ ว้าว นี่เอามานะ ให้ตายเถอะ ฉันโชคดี สาวๆ หยุดทะเลาะกัน เธอได้เลีย ส่วนเธอไม่ต้องทำอะไร อ๋อ ให้ตาย ไม่ยุติธรรมเลย ช่างเถอะ เย้ ฉันจะเริ่มก่อน เดี๋ยว แล้วทำไมมันไม่ไหลออกมาล่ะ ต้องบีบให้แรงกว่าเดิม ฮะ ออกมาแล้ว นี่มันคือเจลลี่ อร่อยจังเลยอะ หยุดนะนิโคลเหลือให้ฉันบ้าง เฮ้ย พอกันที ฉันจะเอามาเอง ค่อยยังชั่ว นี่มันอร่อยมาก แต่ว่าฉันต้องบีบออกมาแรงๆนะสิ มันยากเกินไป ติง ช่วยฉันที บีบขวดแรงๆนะ อร่อยมาก เจลลี่สุดยอดไปเลย โอ้ ติง ออกไปได้แล้ว ติดงั้นเหรอ นี่ โอ้ย มันอยู่บนหัวฉันพอดีเอามันออกไปนะ ปล่อยฉัน นี่มันกลิ่นอะไรอะ กลิ่นของฉันเหรอ มาดูกัน เหม็นเป็นบ้าเลย เอ้ย มาดูกันว่าใครได้อะไรบ้าง มันคืออะไรนะ โชคร้ายที่สุดเลย นี่การ์ดของฉันเหรอ ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม โอ้รอดแล้ว
Mm-hmm. Ew.
เอาล่ะ ฉันต้องเริ่มก่อนใช่ไหม นี่มันเหม็นเป็นบ้าเลย ฉันต้องการออกซิเจนด่วน บริตนี่ เธอต้องทำมันนะ ไม่นะ ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ
Ew.
ในเมื่อโชคชะตากำหนดมันแล้ว ฉันก็เลยต้องทำ พอแล้ว ไม่ไหว เหม็นมาก ฉันจะอ้วก เฮ้ยแย่ที่สุดเลย นิโคล ถึงตาเธอแล้ว ก็ได้ ฉันจะทำมัน เหม็นนะ แต่ว่าฉันมีไอเดีย เครื่องซักผ้าเล็กๆของฉัน ใส่ผงซักฟอกลงไป เราจะซักมันก่อน ใส่ถุงเท้าเข้าไป ตั้งโปรแกรม แล้วก็รอ เหม็นจัง ทีนี้ เราแค่ต้องรอเท่านั้น เยี่ยมมาก โอ้ ได้เวลาเอามันออกมาแล้ว กลิ่นหอมสดชื่น ฉันชอบแบบนี้ ต้องรีดด้วย วิเศษเลย ทีนี้ก็สามารถลองได้ ก็ไม่แย่นะ เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ ถุงเท้า ฉันต้องการมันพอดี และกลิ่นก็หอมด้วย สุดยอด บายสาวๆ ขอบคุณมากนะ อี เข้าไปสักทีอะ
Mm-hmm.
ขอฉันเปิดนะ เย้ โอ้ หุบปากก่อน ก่อนอื่นเราต้องการการ์ด โอ้เยี่ยม ไม่นะฉันไม่ได้อะไรเลยอะ ฉันได้อะไร ไม่เลว อย่าร้องไห้นะนิโคลสักวันเธออาจจะโชคดีก็ได้ ครีมอร่อยมากๆ ฉันอยากจะกินให้หมดเลยล่ะ เธอจะกินหมดได้ยังไง เอาคืนมานะ โอ้เธอทำอะไรลงไปบริตนี่ ทีนี้จะกินได้ยังไงเนี่ย โอ้ ฉันมีไอเดีย ฉันมีตัวช่วย ฉันจะเป็นลม โรยสิ่งนี้บนเค้กของเรา เธอทำอะไรอะ แบบนี้ดูไม่เลว ได้เวลาลองแล้ว อร่อยมาก ฉันไม่ไหวจะอ้วก อี ครั้งนี้ใครจะเปิด ช่างเถอะ โอ้น่าสนใจ ใช่ โชคดีอีกแล้ว โอ้ฉันได้เลีย ส่วนฉันไม่ได้อะไรเลยไม่นะ อะเดี๋ยว มันคือหนอนนะ โอ้ขอบคุณพระเจ้าฉันรอดแล้ว เอาล่ะโชคดีนะนิโคล อี งั้นฉันจะลองสักหนึ่งตัว มันน่าขยะแขยง ฉันแค่ต้องเลีย อย่าแหยงอะ เอานิโคลสิ่งนี้จะช่วยเธอได้ โอ้ย มันช่วยได้จริงๆอะ ต้องแปรงฟันให้ดีๆ บ้วนน้ำด้วย แบบนี้ค่อยยังชั่ว เจนตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว แล้วถ้าเราย่างพวกมันล่ะมาลองกัน แบบนี้น่าจะกินง่ายกว่า ย่างให้สุกอีกนิด ตะเกียบอยู่ไหนนะ ดีมาก จริงๆก็ มันสุดยอดไปเลยนะ อี เธอกินมันไปได้ยังไง น่ากลัวเอามันออกไปนะ นิโคลเปิดสิ อะไรอะ น้ำมันอาหารหมาเหรอ ไหนดูสักหน่อย โอ้ย สาวๆ สลับการ์ดก่อน แล้วก็แจกทุกคน พวกเธอได้อะไรกัน ฉันโชคดี ส่วนฉันไม่ค่อยอะ โชคร้ายที่สุดเลย ฉันไม่อยากกินมัน เธอเริ่มก่อนสิ ไม่ฉันไม่ทำ เฮ้ย ก็ได้ฉันจะเริ่มก่อน แค่กลิ่นก็ชวนอ้วกแล้ว แต่ฉันมีไอเดียดีๆนะ โอ้ไม่ ไม่อยากจะเชื่อเลย มันน่าขยะแขยงที่สุดนะ เร็วเข้าบริตนี่ ตาเธอแล้ว อ๋อ ก็ได้ เริ่มจากตรงไหนดีอะ เธอแค่กลิ่นก็ทนไม่ไหวแล้ว ฉันกินไม่ได้นะ เอ้าบริตนี่ เอาช้อนไป จะได้กินสะดวกสะดวก พวกเขาไม่ยอมปล่อยฉันไปง่ายๆ ดูเหมือนจะต้องกิน โอเค ตักมานิดหน่อย เดี๋ยว จริงๆมันก็ไม่เลวนะ เรียกว่าอร่อยด้วยซ้ำ อะไร เธอกินได้จริงๆเหรอ มาลองกับขนมปังกัน ทาให้ทั่วเลย รับรองว่าอร่อยแน่
Mm.
มันออกมาอร่อยจริงๆด้วย ฉันชอบนะ อยากกินไหม ไม่เหรอ โอ้ ฉันจะเปิดก่อน ว้าว นี่มันคืออะไรอะ ถ้ากดล่ะ โอ้ มันคือกระดิ่ง เพื่อให้เรากดติดตามช่องของเรา เราได้ดอกไม้สวยๆอะ แล้วก็การ์ดด้วยอ๋อ อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไรเลยเหรอ อะไรเนี่ย งั้นก็ เราจะเริ่มกันแล้ว ฮะฮะ ฉันจะจาม แค่ต้องเลียดอกไม้ เอ้ย ฮะ ไม่นะ ฉันโดนผึ้งต่อยอะ เอาเหล็กในของมันออกให้หน่อย ไม่ต้องห่วงนะนิโคล ฉันช่วยเธอเอง เธอไม่เป็นไรแล้ว ขอบคุณนะบริตนี่ ตอนนี้ตาเจน เราต้องกำจัดผึ้งก่อน ฉันมีหนึ่งวิธี แบบนี้เขายังชั่ว ทีนี้ก็มาลองกัน กัดคำเล็กๆ รสชาติยังไม่ชัดเจน อะไร เธอกลายเป็นวัวไปแล้ว เหลือเชื่อ มีรอบใหม่ ว้าว มันคือเบอร์เกอร์ ก่อนอื่นมาตัดสินกันว่าใครได้อะไร โอ้เย่ได้เลย โอเค
Oh.
โอ้ yes วิเศษ ฉันได้อยู่เฉยๆเหรอ อ๋อ มันดูน่าทึ่ง ฉันจะเริ่มก่อนนะ มาเลี้ยงขนมปังก่อนดีกว่า อร่อย ทีนี้ก็เลียชีส สุดยอด เนื้อ ดีมาก ผัก ขนมปัง เย้ สุดยอดไปเลย ตาเธอแล้วนิโคล เธอทำอะไรกับมันเนี่ย มันเต็มไปด้วยน้ำลายอะ อย่าแหยง ฉันอยากลองนะแต่ไม่ใช่แบบนี้ รู้แล้ว ฉันต้องการถุงมือ สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็มาเช็ดทำความสะอาดให้หมดกัน ดีมาก แบบนี้ค่อยยังชั่ว อี ใช่แล้ว ดีจังเลย ตอนนี้ก็มาลองกันเถอะ
Awesome!
ฉันไม่แบ่งพวกเธอหรอก หม่ำสักคำ โอ้ ใช่แล้วสาวๆ นี่มันอร่อยจริงๆอะ ฉันชอบมาก ดีจัง วิเศษไปเลย